สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมื้อนี้ตะวันปวงมากลางเว็นแดดๆมาตั้งแต่เที่ยงพุ่นแล้วครับผม ขณะนี้เวลา 13:06 น.แล้วครับผมมาเอาผักขี้เหล็กเอาว่าหมดนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเปียงพุ่นบ่มีไม้ซาวเอา <laughs> ขากล้องเอากอเอายังอีกเป็นแกงพุ่นครับผมอยู่หยดๆผมบ่กล้าขึ้นสูงครับสูง 3-4 เมตรเดี๋ยวตกลงคนศีรษะครับย้อนสาเหตุที่ว่า ผักขี้เหล็กเป็นเหตุสังเกตได้ครับผมนี่ละ อยากแกงขมๆใส่ลูกโดดครับผมนั่นๆเอาได้แค่แต่เท่าที่ยืนเอาได้ครับผมก็เอาขากล้องก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้ยว่าผักขี้เหล็กอันนี้มันเป็นผักขี้เหล็กใหญ่ครับผมบ่ผักขี้เหล็กเขียว บ่ผักขี้เหล็กแดงครับผักขี้เหล็กแดงผมบ่ได้มาหามีหำฮ้อนนำหรอกครับผมเบิ่งพุ่นยังอีกตั้งบ่น้อยครับผม ผมมายามใดก็มาเลาะเบิ่งแต่อยู่นี่แหละครับผมอยู่ในกรุงเทพฯคันไปซื้อเขาเก็บไว้ตั้งแต่ยามใดดีครับแต่ว่าสิมาจากกาฬสินธุ์มาจากอุบลหรือจากร้อยเอ็ดก็บ่รู้ ขายอยู่ตลาดบางช่อนจนว่า ใบหลูบลงคือจังหญ้าตากแดดนี่ครับ ไผสิไปเอาล่ะ10 บาทมัดหนึ่งนี่แต่ใบเขียวๆเมี่ยงบงก็มี <laughs> แต่วันก็คือพอใต้ต้นนี้แล้วครับพี่น้องเอ้ยครับผมมื้อนี้ก็เลยอยาก นำมาจากนำบรรยากาศสะพานลอยแถวพระราม 7นี่แหละครับสวนหย่อมนี่อยู่ใกล้ๆบ้านแถวที่พักผมนี่แหละ ครับก็เลยมาเอาครับผม เอาไปแกงสิแกงกินแลงนี่แหละครับผมแกงกินสวยนี่แหละครับ ครับเอาไปตืมกันกับของเก่าที่เก็บได้ ตั้งแต่เมื่อวาน ผักขี้เหล็กซ้ำนี่มาเลย2 มื้อ 3 มื้อเพราะหยังครับฝนตกผมบ่กล้ามาว่านกับฝนตกก็บ่กล้าอีกย่านมันมื่น ย่านมันมื่นสะพานลอยเบิ่งเปียงครับพี่น้อง สูงสั้นซ้ำไหน มื่นสะพานลอยตกลงผักขี้เหล็กเป็นเหตุสังเกตได้เขาสิว่าแล้ว คนสิสมน้ำหนาเนาะท่านผู้ชมยังอยู่ใกล้ถนนหนทาง ครับเจ้าหน้าที่สวน เจ้าหน้าที่เขตบางซื่อเขาเจ้ามา ดูแลความสะอาดอยู่ในภายในสวนเขาเจ้าก็บ่แพงหรอกครับ แต่ไผสิมีปัญญาเอาว่าซั่น อันนี้ตะวันคิดเอาดีนี่ เบิ่งเพียงครับผมกลางเว้น เป็นจังไดบรรยากาศภายในสวนพระราม 7ครับผม แดดแดดพี่น้องเอ้ยคันมื้อใดบ่มีฝนก็เป็นไปอีกอย่างหนึ่งคันมื้อใดมีฝนก็ พุ่นครับ บรรยากาศ โดยรอบโดยรอบ ครับ บรรยากาศบนสะพานพระราม 7ก็ เต็มไปด้วยรถล่าครับ ผมสิโง่โค้งไว้กลับแล้วครับวันนี้พุ่น ยางลงมา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแดดแดดแดดจนหัวหูสิแตก พุ่นแล้วครับ แดดระยิบระยับคือเพิ่นว่านี่ครับ ไป กลับครับอันนี้กลับ ตรงผักขี้เหล็กก็อยู่พุ่นล่ะครับอยู่ห่มทั้งสะพานลอยพุ่นเสียดายอยู่ดิครับพุ่นอยู่ยอดๆอีกจากตั้งหลาย ครับผม แต่ว่าเอาได้แค่นี้ครับ คันมันแซ่บบรรลุนก็หาไม้มาแต่บ้านพุ่นละวันนี้ ไม่สาวก็มีแต่ว่าบ่ได้เอามานำ ครับผม สิมาเอาไม้มื้อรุ่นเอาไปเก็บแต่พ่อแกงซะก่อน จงไว้ผู้อื่นกินน้ำครับ จงไว้คนอื่นกินน้ำบงเปียงท้องฟ้ามีแต่แดด ครับผม แต่วัน ขอเอาเพียงแค่พ่ออยู่พ่อกินก่อนครับมื้อนี้ นี่ครับมีห่มเดียวห่มนี่แหละจุดพักค่อยผม ครับไม่สาวว่ามีเอาขากล้องยังวะ นี่ ห่อเอาเหยาะหนึ่ง นี่ครับแต่วันเอาอะไรแค่นี้เสียไปตื้มกับอยู่ตู้เย็น ครับผม หลายเติบอยู่ครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วล่ะครับ นี่แหละครับแดดกลางเว้น แดด คันมันดำหน้าสมัยตะกี้ผมว่าบ่ได้กินหรอกได้กินคือเก่าแหละครับ แต่พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมากอะคักกว่านี้ แดดมันได้กะกัดแขวสู่ทนละ พี่น้องเฮา ครับผมแต่ว่าซุมื้อสำบายว่านข้าวว่านน้ำบ่ต้องไปตากแดดตากฝนแล้ว ครับผม บรรยากาศบนสะพาน เห็นห่มแล้วว่าอยากย่างออกจากห่มครับท่านผู้ชม <laughs> บ่อยากย่างแต่ว่าก็สิย่างตัววันนี้สิกลับแล้วครับบัดนี้อ่ะย่างไปเอาตรงผักขี้เหล็กก่อน ย่าง พาพี่น้องชมบรรยากาศแดดๆซื่อๆหรอกครับผมไปเอาถุงแล้ว บ่อยากออกจากโฮมครับ โฮมดีเลยบ่อยากออกจากโฮม ครับผม ไปย่างวันนี้ เดินไปเรื่อยๆ เบิ่งเปียงครับ แดดอีหลีย่าง อยู่ข้างล่างนี่บ่ใส่หมวกนี่ จนว่าวินพุ่นแล้วครับ พุ่น คลิปนี้มันคลิปคลอเคแลตะวันมาเก็บผักขี้เหล็กครับผมดอกคุณนายตื่นสายแล้วเห็นแดดแล้วตื่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ คุณนะ ครับผม เบิ่งพี่น้อง คุณนายตื่นสาย ผักบุ้งก็มีครับนี่ผักบุ้งผักบุ้ง ผักกินได้ ครับผม ครับ ตะวันสิพาลงแล้วบัดนี้ อ้าวเบิ่งเปียงครับพี่น้องดอกไม้สองข้างทาง สวยงามบ่ ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ ผมว่าสวยงามนี่ดอกไม้ธรรมชาติคือดอกหญ้าครับ ดอกหญ้าและปลาปูนครับผมเบิ่ง ที่จริงก็เป็นหญ้าแหละครับนี่ เป็นหญ้าแบบนี้ครับท่านผู้ชม เบิ่งครับเบิ่ง สวยงามครับ ดอกหญ้าครับว่าเป็นดอกไม้แต่ว่าก็หังสวยงามเพราะว่ามันขึ้นเป็นทิวแถวครับผม ขึ้นน้ำกระถางข้างสะพานลอยสะพานลอยนี่ออกแบบให้จักรยานขึ้นได้ครับผมให้จักรยานข้ามได้ยกเว้นมอเตอร์ไซค์ ครับนี่ครับผม นี่คือสวนยอมออกกำลังกายของพระราม7นี่ครับ ดูทางขึ้นนี่ ครับผม นี่แหละครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายของ วันพุธที่ 12ขณะนี้เวลา 13:13 น.ครับผมบ่ายโมง 13 นาทีแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง หญ้าสองข้างทางซื้อมางามแถวมื้อนี้ครับผม ครับจบแค่นี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย ครับผม ตะวันพาเลาะสิเลาะเข้าบ้านเข้าซองวันนี้เอาผักขี้เหล็กไป ทำการ จัดการ ต้มเท่านั้นตะวันเนี่ยกินสวยครับผม สำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะนำบรรยากาศพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับผมอยู่ในบางกอกนี่แหละในป่าครับผม หาผักขี้เหล็กไปแกงกินสวยครับผม นี่ ซื้อเขากินได้ไหมกับว่าแซ่บ จะเขาเห็นจังได้มาให้กิน <laughs> แก่ๆมีแต่กลางครับผมยายนางกับบ่อืดก็เลยคิดว่าอยากแกงกินเองยายนางก็อยู่แถวข้างบ้านแหละครับผมครับสำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะขอความกรุณาปราณีกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้นะตะวันสิขอยุติคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ